น้องมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอะไรบ้างไหมคะ
ก็น้องเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจค่ะ
อ๋อภูมิแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่ค่ะ แพ้อากาศ
อืม อืมมันมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็คือเวลานอนเนี่ยเขาจะตั้งแต่เด็ก ๆ เลยคือเราสังเกตเวลานอนมีเสียงกรน
ค่ะ อ๋อ
มีเสียงกรนแล้วก็แบบเราก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่า อาจจะแบบแพ้อากาศ คือท้องฟ้าครึ้มปุ๊บก็จะมีมาแล้วมาทันทีเลยคือน้ำมูก
มาแล้ว น้ำมูกเป็นแบบใสๆป่ะคะอืม
ใสๆตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่านึกว่าเป็นหวัด คือ
ธรรมดาอะไรเงี้ย่
ใช แต่มันไม่ใช่คือเรียนรู้จากตัวเราก่อนว่าแต่ก่อนเนี้ยเราไม่ได้เป็นไรแล้วพอเรามาอยู่ร้านอย่างเงี้ยริมถนนแล้วเหมือนกับเราก็แพ้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าหวัดเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่นี่คือเขาจะเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆใช
เป็นแบบเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
่
แล้วนี่น้องเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดหรือว่าเพิ่งเป็นคะ
ตั้งแต่เกิดค่ะมีกรรมพันธุ์ทางพ่อเขาป่วยแล้วก็จะทานไม่ได้
ทานไม่ได้ด้วยเหรอคะ
ทานไม่ได้ค่ะเหมือนกับว่าการรับรสเนี่ยไม่ดีเหมือนคนเราเป็นหวัดนะคะไม่อยากทาน
เลยเหรอ เบื่ออาหารไปเลยเพราะว่าอากาศสมัยนี้มลภาวะมันไม่ได้เอาแค่เราไปอยู่ข้างนอกนะเราก็เจอฝุ่นควันมลพิ่ษแล้วถ้าอยู่ในบ้านยังต้องเจออีกนี่มันก็ไม่ใช่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช เจอใช่ยิ่งเวลานอนเนี่ยต้องอากาศบริสุทธิ์คือจะหายใจเข้าไปแล้วจะดีมาก
อืม
ครับผม
เมื่อเราเป็นแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าแม้แต่ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเป็นนะครับวิธีแก้ทำยังไงครับคุณหมอ
ครับ ก็จริงๆอันนี้ก็คือ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของ genetic ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะบอกว่าจะให้หายขาดเลยหรือเปล่าเนี่ยมันก็คงจะยากเพราะว่ามันอยู่ในตัวเราใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถมีวิธีที่จะควบ
ยากนะ ครับ
คุมให้อาการเนี่ยไม่กำเริบถ้าในกรณีที่เราแพ้ฝุ่
ครับ
นบ้านหรืออะไรพวกนี้นะก็คือการทำความสะอาด
อืม
ในห้องโดยเฉพาะในห้องนอนนะฮะ
ครับ
เรื่องพรมม่านพวกนี้จริงๆก็ควรจะไม่มีอะไรยิ่งดีหรือว่าม่านเราอาจจะใช้เป็นมูลี่อะไรที่เราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ อืม ทำความสะอาดมันบ่อยๆหน่อย
พวก ครับผมพวกหนังสือพวกอะไรหรือจริงๆควรจะมีอะไรในห้องนอนให้น้อยที่สุดนะฮะให้
ครับ
ไม่มีเก็บฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับก็
อืม ครับผมแล้วถ้าอย่างผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับไม่ว่าจะชนิดไหนนะครับเวลาเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วครับเราจะมีวิธีรักษาเขายังไงบ้างครับ
ครับผมก็ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการหลีกเลี่ยงไปแล้วใช่ไหมครับก็
ครับ
อันดับที่2นะฮะก็คือการออกกำลังกายสมมติว่าเราก็จะแนะนำให้คนไข้ออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งให้ได้สัก3วันวันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเลยนะให้เป็น
อืม การออกกำลังกายแบบที่คุณหมอว่าเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ครับผม ก็จริงๆแล้วแต่ชนิดไหนก็ได้จ็อกกิ้งเข้าฟิตเนสว่ายน้ำอะไรก็ได้คือขอให้ได้ต่อเนื่องกันเกิน
เออ ครับ อืม
15 นาทีนะถ้าเกิดเราแนะนำในเรื่อง2อย่างนี้เนี่ยบางทีคนไข้โอเคยังรู้สึกอาการตอนนี้มากเหลือเกินคงไม่ไหวแล้วคงกลับไปทำอย่างนั้นกว่าจะหายใช่อาจจะใช้เวลานะเราก็จะพูดถึงเรื่องของการรักษาก็จะ
อืม ใช่ ใช่ครับ อืม
basic เลยก็คือเรื่องของการใช้ยาใช่ไหมก็ยาในปัจจุบันจริงก็จะมีหลากหลายนะฮะก็คือทั้งเป็นเรื่องของยาทานเองนะฮะ
ครับ อืม
ยาเฉพาะที่อย่างเช่นยาพ่นจมูกนะฮะก็หรือว่าถ้าเกิดอาการเป็นไม่มากหรือว่าเป็นไม่บ่อยอาจจะปีนึงสักไม่กี่เดือนหรือเป็นบางช่วงซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นเหมือนตามฤดูกาลอะไรเงี้ยนะฮะก็คือเราก็อาจจะใช้แค่ยาแล้วก็พอเราให้พ้นช่วงนั้นปุ๊บเราเหมือนควบคุมอาการไว้
อืม ครับ อืม ครับ อืม
พอพ้นช่วงนั้นปุ๊บเราก็หยุดยาได้
เราได้ฟังคำแนะนำจากคุณหมอในเรื่องของโรคภูมิแพ้กันไปแล้วครับ ในช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านระบบฟอกอากาศกันดีกว่าครับ ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้าง ที่จะช่วยป้องกันจากโรคภูมิแพ้ได้ครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ 085 000 5111 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ KYK Alkaline Water Change Your Water Change Your Life Novus Air เครื่องฟอกอากาศบริสุทธิ์ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% ระบบ Active Pure ทำไมอากาศที่บริสุทธิ์ถึงมีความจำเป็นกับร่างกายของเรานัก และเราจะมีวิธีการป้องกันอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ได้อย่างไรบ้าง มาฟังความเห็นจากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านระบบฟอกอากาศคุณยานเดช ศิรินุกุลชรครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลากว่า 90% ของชีวิตเรานะครับอยู่ในอาคารสำนักงานนะครับถึงในบ้านเราด้วยเราเนี่ยโชคดีที่เรามีระบบภูมิคุ้มกันนะ
ค่ะ อาใช่ใช่ค่ะ ที่ดีใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เวลาเราสัมผัสกับสิ่งใดก็แล้วแต่หายใจในสิ่งที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารพิษ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเชื้อโรคต่างๆเนี่ย
อืม
ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจะขับถ่ายออกไปผ่านทางเหงื่อ
ค่ะ
ทางปัสสาวะอุจจาระอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เรารับมลภาวะมากเหลือเกินนะครับ
อืม ค่ะ คือมากเกิน limit ที่เราจะรับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ถือว่าระบบภูมิคุ้มกันเราทำงานอย่างหนักมากๆ
อืมค่ะใช่
โอเวอร์โหลดทีเดียวนะครับอันนี้ก็ทำให้เราเกิดมีปัญหาด้านสุขภาพตามมาเช่นเป็นโรคภูมิแพ้จะเจ็บไข้ได้ป่วยค่อนข้างง่ายมากๆทีเดียวนะฮะอันนี้คือปัญหา
ค่ะ อา ร่างกายเราจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ
ถูกต้องครับจากการที่รับสารพิษรับเชื้อโรคสะสมกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะอากาศที่บริสุทธิ์นี่มันควรจะเป็นยังไงคะอากาศที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อากาศที่บริสุทธิ์ฮะแน่นอนจะต้องไม่มีสิ่งปนเปื้อนนะครับ
ค่ะ อืม
ในแง่ของเชื้อโรคจะต้องไม่มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับปนเปื้อนอยู่นะฮะอันดับแรกนะครับอันดับที่ 2คือเรื่องของความเป็นพิษ
ค่ะ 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 อืม
นะครับสิ่งที่มันถูกขับออกมาจาก สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเหยนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เรานั่งอยู่ที่เราใช้ทุกวันนี้มันก็ขับออกมาตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับมันก็จะซึมเข้าร่างกายเราผ่านการสัมผัสและก็การหายใจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับการที่เราสามารถกำจัด พวกสารพิษต่างๆนี้ออกไปได้เนี่ยก็ทำให้อากาศมันบริสุทธิ์ขึ้นโดยอัตโนมัตินะฮะ
อืม
นั่นคืออากาศที่บริสุทธิ์ก็คืออากาศที่ไม่มีการปนเปื้อนสิ่งใดๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคหรือสารพิษต่างๆนั่นก็เป็นอากาศที่บริสุทธิ์แล้ว
อ้าวแล้วเราจะทำยังไงคะในเมื่อรอบๆตัวเราหรือเวลาที่เราดำรงชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องเจอฝุ่นละอองเจอควันพิษเจอสารพิษแล้วเราจะหลีกเลี่ยงยังไงอะคะ
การหลีกเลี่ยงเนี่ยมันทำได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยต้องเรียนว่าอากาศเนี่ยเราเลือกไม่ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูก <laughs>
คุณวิอาจจะเลือกทานอาหารที่อร่อยและมีประโยชน์ต่อร่างกายได้
ใช่ๆอันนี้ควบคุมได้
เลือกที่จะดื่มน้ำสะอาดได้ ใช่แต่อากาศเนี่ยอยู่ที่ไหนเห็นคนไออยู่เนี่ยเราจะเป็นต้องสูดอากาศตรงนั้นไปอยู่ดียังไงก็ต้องรับเชื้ออยู่ดีประเด็นคือเราหนีไม่ทัน
ค่ะ คือจะเดินหนีเขาก็ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นการป้องกันตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่สามารถเลือกอากาศที่หายใจได้เนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเครื่องฟอกอากาศถึงได้มีความจำเป็น
อา
ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านพักอาศัยหรือว่าในที่ทำงานเราก็ตาม
อ๋อ ค่ะแล้วเครื่องฟอกอากาศหรือการฟอกอากาศทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะคะ
ระบบฟอกอากาศทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นระบบแบบ
ค่ะ
passive ระบบ passive ก็คือการที่นำอากาศเนี่ย
อืม
ดูดเข้าไปในเครื่องฟอกอากาศ
ค่ะ
นะครับแล้วภายในเครื่องฟอกอากาศเนี่ยจะจำลองสถานการณ์นะครับให้มีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับเวลาอากาศไหลไปปุ๊บมันจะแตกตัวเป็นประจุอิออนลบ
ค่ะ อ๋อ
นะครับสนามไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้อากาศเนี่ยข้างในแตกตัวเป็นประจุอิออนลบนะครับเสร็จแล้วหน้าที่ของประจุอิออนลบนี้นะครับคือการดึงเอาฝุ่นละอองและสารก่อภูมิแพ้เนี่ยมารวมตัวกันให้มีขนาดใหญ่ขึ้น
ค่ะ อุ๊ย
ฝุ่นละอองมารวมตัวใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จะมีพัดลมอยู่อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะผลักพวกอากาศเหล่านี้ให้ทะลุฟิลเตอร์ไปนะครับฝุ่นละอองหรือสารก่อภูมิแพ้ที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะไปติดตามฟิลเตอร์ต่างๆฟิลเตอร์แบบรุ่นเก่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีสิ่งที่เรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาหลักๆนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3 อย่าง อย่างแรกก็คือว่าฟิลเตอร์เนี่ยมันตันเร็วต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ทุกปี
ใช่ คือจริงๆแล้ววิจะบอกว่าวิเคยเห็นตามที่ต่างๆที่เขามีอะค่ะบ้านอื่นๆเนี่ยถอดออกมาทีอื้อฮือ
ใช่ไหมครับ โอ้อันตราย
มันฟุ้งหนักกว่าเดิมเพราะว่ามันบางทีบางคนถอดไม่ระวังหรือบางทีมันกระจายอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องครับคือนี่การที่มีฟิลเตอร์อยู่ในเครื่องฟอกอากาศเนี่ยนะครับนอกจากทำให้มันมีฝุ่นที่ตกค้างออกมาแล้วนะครับมันจะกินไฟค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ๋อ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเวลาที่มันเริ่มฟิลเตอร์เริ่มตัน
ค่ะ
นะครับนอกจากกินไฟแล้วก็เรื่องเสียงนี่ก็ต้องพิจารณานะครับบางท่านเองมีปัญหาเปิดเครื่องฟอกอากาศภายในห้องนอนนะครับนอนไม่หลับ
อ๋อใช่ๆๆค่ะ ประสาทเสียเลยทีเดียว <laughs> ค่ะ
เสียงดังมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าก็จะไม่อยากจะใช้เครื่องฟอกอากาศ
อื
นะครับอันนี้ก็เป็นทั่วๆไปของระบบแบบ passive
มๆๆ ค่ะ ยังมีอีกระบบหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นระบบใหม่อะค่ะ
ใช่ครับระบบอีกระบบหนึ่งนี่มีชื่อว่า
ค่ะ
Active นะฮะแต่มีชื่อเต็มนะชื่อเต็มคือ Active Pure Technology
Active อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับระบบนี้เนี่ยเป็นระบบของทาง NASA นะครับ
อ๋อ
ก็มีความเป็นมาอยู่ที่ว่า NASA เนี่ยต้องการที่จะเลี้ยงต้นไม้อยู่ในสถานีอวกาศ
ค่ะ
ปรากฏว่าต้นไม้เนี่ยมันขับสารออกมาขับแก๊สออกมาตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแอททิลีนแก๊ส
อืม ค่ะ
นะครับการที่ต้นไม้ต้องหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็รับแอททิลีนแก๊สออกมาตลอดเวลาทำให้มันเหี่ยวเฉา
ค่ะ